สวัสดีครับ คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผมนาย sumit yangjui ผู้ดำเนินงานการวิจัยเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์รายวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เรื่องสารละลาย โดยใช้เทคนิคการสอนทำนาย สังเกต อธิบาย POE สำหรับนักเรียนชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 วิทยาลัยเทคโนโลยีสหพาณิชย์บริหารธุรกิจครับ ครับความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับเนื่องจากในปัจจุบันนะครับ การวิเคราะห์ของเด็กไทยนะครับยังต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานแถมยังมีพฤติกรรมไม่สนใจเรียน มีความเบื่อหน่ายนะครับ มีความเข้าใจเนื้อหาเพียงชั่วคราว ซึ่งหลายงานวิจัยก็ได้กล่าวและชี้ไปที่ว่ามันเกิดจากระบบการศึกษาที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการที่จะทำให้เด็กนั้น เกิดกระบวนการทดลอง หรือสืบค้นความรู้ด้วยตัวเองนะครับ จึงทำให้เกิด ปัญหาการวิเคราะห์ของเด็กไทยที่ยังต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ผู้วิจัยจึงไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมครับ และพบว่าการใช้เทคนิค POE เนี่ยอาจจะแก้ไขปัญหานี้ได้ ผู้วิจัยจึงนำเทคนิค POE มาแก้ไขปัญหาข้างต้นครับ วัตถุประสงค์วิจัยนะครับ วัตถุประสงค์การวิจัยนะครับ 1 เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ รายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเรื่องสารละลายโดยใช้เทคนิค POE นะครับ2นะครับสร้างทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ด้านการทดลองเรื่องสารละลายโดยใช้เทคนิค POE นะครับซึ่งทั้ง2ข้อนี้นะครับสำหรับนักเรียนประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 3 ครับครับต่อมาสมมติฐานนะครับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเรื่องสารละลายโดยใช้เทคนิคการสอน POE นะครับสำหรับนักเรียนประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นมากกว่าก่อนเรียนนะครับ 2 นักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การทดลองเรื่องสารละลายโดยใช้เทคนิค POE นะครับสำหรับนักเรียนชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่3เนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นไป นะครับตัวแปรต้นนะครับตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระนะครับก็คือการจัดการเรียนรู้โดยวิธีการจัดการเรียนแบบทำนาย สังเกตและอธิบายนะครับตัวแปรตามนะครับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเรื่องสารละลายนะครับตัว2นะครับ นักเรียนมีกระบวนการวิทยาศาสตร์ด้านการทดลองนะครับเรื่องสารละลายโดยใช้เทคนิค POE สำหรับนักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 ผ่านเกณฑ์ในระดับที่ดีขึ้นไป ต่อมานะครับแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องความหมายของเทคนิคนะครับ POE ก็คือทำให้เด็กนั้นได้พยากรณ์ผลไว้ก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริงโดย ทำนายแบบการสังเกตละเอียดรอบคอบนะครับอยู่กับมันนะครับแล้วก็ให้เด็กนั้นได้ลงมือทำเสร็จแล้วได้เก็บผลแล้วก็เอามาอธิบายนะครับ อธิบายเปรียบเทียบกับผลที่ตัวเองทำนายไว้ก่อนหน้านี้ว่าเป็นยังไงตรงกันไหมขัดแย้งกันหรือเปล่านะครับ2นะครับขั้นตอนการจัดการเรียนรู้นะครับเราก็จะเอาเนื้อหานะครับ ศึกษาเนื้อหานะครับออกแบบ การเรียนการสอนนะครับแล้วก็ออกแบบแบบทดสอบนะครับรวมไปถึงชุดกิจกรรมแล้วก็หาค่า LC ต่างๆนะครับและนำมาใช้นะครับต่อมานะครับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับวรพรตองติดลำนะครับศึกษาการเปลี่ยนแปลงมโนมติทางวิทยาศาสตร์เรื่องแรงและแรงลับในชีวิตประจำวันของนักศึกษาประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 3 โดยใช้เทคนิคการสอนแบบ POE และวิจัยที่2นะครับจิรภากองมาครับได้ศึกษาการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ แบบ POE ร่วมกับสื่อผสม เรื่องลมฟ้าอากาศ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ ประชากรนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 3 วิทยาลัยเทคโนโลยีสหพาณิชย์บริหารธุรกิจครับ ทั้งหมดนะครับทั้งระดับชั้นนะครับมีทั้งหมด 189 คน ข้อมูลจากฝ่ายทะเบียนนะครับ แล้วก็กลุ่มตัวอย่างนะครับได้แก่ นะครับระดับชั้นประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 3 ห้องที่ 1 สาขาการบัญชี ห้องที่ 2 สาขาการตลาดวิทยาลัยเทคโนโลยีสหพาณิชย์บริหารธุรกิจครับ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีทั้งหมด 60 คนได้จากการสุ่มอย่างง่าย และนี่คือเครื่องมือของเราครับ 1 เลยแบบทดสอบการเรียนและหลังเรียนเรื่องสารละลายครับ 2 แบบประเมินกระบวนการทักษะวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งเรายกตัวอย่างนะครับจากภาพเป็นแบบประเมินกระบวนการทักษะวิทยาศาสตร์นะครับ เราจะให้คะแนนแบบ เทคนิค Rubik Skill ครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศครับ เราจะให้เด็กสังเกตก่อนนะครับ แล้วเราก็จะให้เด็กได้ลงมือทำนะครับ เก็บผลสังเกตอย่างละเอียดและรอบคอบนะครับ แล้วก็นำมานะครับอภิปรายนะครับ จากภาพสุดท้ายเราจะเห็นได้เลยนะครับ อภิปรายนะครับว่า ตรงกับสิ่งที่ตัวเองทำนายไว้หรือเปล่านะครับ ขัดแย้งกันไหมหรือเป็นไปในสิ่งที่ตัวเองทำนาย นะครับ สถิติที่ใช้ในงานวิจัยเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือการหาค่าความเที่ยงตรงของเนื้อหาชุดกิจกรรม แผนการเรียนรู้ แล้วก็รวมไปถึงแบบทดสอบนะครับ โดยหาค่าดัชนีความสอดคล้องหรือ IOC ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ต่อมานะครับ2นะครับก็คือค่าเฉลี่ย 3 ค่าร้อยละนะครับ ต่อมานะครับค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่า SD การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับหนึ่งเลยนะครับเราจะนำนะครับแบบทดสอบนะครับคะแนนจากแบบทดสอบเนี่ยก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับของนักเรียนนะครับจำนวน 60 คนมาหาค่าเฉลี่ยนะครับ2นะครับหาค่าเฉลี่ยได้แล้วนะครับ เราก็จะ ดูนะครับค่าความต่างนะครับ ก่อนและหลังเรียนของนักเรียนแต่ละคน ต่อมานะครับ3นะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนะครับ แล้วก็เราก็จะนำวิเคราะห์ผล ซึ่งวิเคราะห์ผลได้ดังนี้ครับ1เลย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ จากตารางนะครับ แล้วก็จากกราฟก็ดีนะครับจากแผนภูมิก็ดีนะครับ เราจะเห็นว่าก่อนเรียนและหลังเรียนมันหนีกันอย่างเห็นได้ชัดถูกไหมครับ แท่งสีส้มคือก่อนเรียน แท่งสีฟ้าคือหลังเรียนนะครับ ซึ่งทั้ง2ห้องนะครับ หลังเรียนจะมีคะแนนค่าความก้าวหน้าเนี่ยสูงกว่าก่อนเรียนทั้ง2ห้องเลยนะครับ ต่อมานะครับค่าเฉลี่ยนะครับ คะแนนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้านการทดลอง เราก็จะเก็บผลนะครับ ระหว่างที่นักศึกษาหรือนักเรียนของเราได้ทำการทดลองนะครับ ซึ่งเก็บผลและแปลความนะครับ ซึ่งแปลความออกมานะครับ ทั้ง2ห้องนะครับ อยู่ในระดับดีมากทั้ง2ห้องเลย ต่อมาครับ การวิเคราะห์ผลข้อมูลนะครับ พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ ก่อนเรียนนะครับ และหลังเรียนเรื่องสารละลายสำหรับนักเรียนนะครับ ประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 3จำนวน 30 ข้อพบว่านักเรียนเนี่ยนะครับ ทั้ง2ห้องมีค่าเฉลี่ยร้อยละหลังเรียนสูงกว่าค่าเฉลี่ยร้อยละก่อนเรียนอย่างเห็นได้ชัด โดยคะแนนเฉลี่ยนะครับก่อนเรียนอยู่ที่ 36.87 และหลังเรียนนะครับคะแนนอยู่ที่ 58.17 ซึ่งมีความก้าวหน้า ของคะแนนเฉลี่ยร้อยละเพิ่มขึ้นถึง 21.30% ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานวิจัยข้อที่1นะครับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเรื่องสารละลายโดยใช้เทคนิค POE สำหรับนักเรียนชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์ทางก้าวหน้ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน สรุปผลการวิจัยนะครับการวิจัยการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เรื่องสารละลายโดยใช้เทคนิคการสอน POE สำหรับนักเรียน ประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 3 สามารถสรุปวิจัยได้ดังนี้ครับ 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเรื่องสารละลายโดยใช้เทคนิค POE นะครับสำหรับนักเรียนประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 3 พบว่าค่าคะแนนค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับสูงกว่าก่อนเรียนนะครับอย่างเห็นได้ชัดโดยคะแนนเฉลี่ยทั้ง 2 ห้องอยู่ที่ 36.87 และค่าเฉลี่ยหลังเรียนอยู่ที่ 58.17 มีค่าความก้าวหน้าของคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 21.30 ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐาน วิจัยข้อที่ 1 ครับต่อมานะครับสรุปผลการวิจัยในหัวข้อที่ 2 ผลการพัฒนากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 3 ในการเรียนเรื่องสารละลายโดยใช้เทคนิค POE คะแนนนะครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้านการทดลองมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับดีมากซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานในวิจัยหัวข้อที่2นะครับข้อเสนอแนะนะครับการนำไปใช้นะครับควรนะครับศึกษาเทคนิค POE ให้ละเอียดและรอบคอบในทุกขั้นตอนครับ2นะครับควรจัดบรรยากาศในห้องเรียนนะครับให้เป็นอิสระเอื้อต่อการปฏิบัติเพื่อกระตุ้นให้เกิดกระบวนการความคิดเพื่อเชื่อมโยงและพัฒนาสมองนั่นเองครับ3นะครับครูผู้สอนควรจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทำกิจกรรมให้พร้อม ต่อการเรียนการสอนทุกๆ ครั้งครับต่อมานะครับในการนำไปทำวิจัยครั้งต่อไป 1 ควรศึกษาการจัดการเรียนการสอนเทคนิค POE สำหรับนะครับนักเรียนที่มีความสามารถที่แตกต่างกัน 2 ควรมีการศึกษาวิจัยเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างการใช้เทคนิค POE ร่วมกับเทคนิคอื่นด้วยนะครับเพื่อการเรียนรู้และการสร้างบรรยากาศกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ผู้วิจัยขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ